ช็อตเด็ดนางเอกช่องสามกอดหนุ่มฝรั่งเปิดตัวแฟนใหม่หรือไม่ค่ะ ถูกจับตามองว่าหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหรือเปล่าสำหรับเก๋ไก๋สไลเดอร์ยูทูบเบอร์สาวคนดัง และนางเอกป้ายแดงของทางช่องสามหลังมีภาพความสนิทสนมกับหนุ่มสายฝอฝรั่งสุดหล่อออกมาขณะเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยกัน จนถูกมองว่าหรือนี่จะเป็นแฟนใหม่ของเจ้าตัว ล่าสุดยิ่งขยี้ประเด็นนี้ขึ้นไปอีกค่ะ หลังเก๋ไก๋ออกมาโพสต์คลิปลงในเทรดเผยช็อตเด็ดที่หนุ่มฝรั่งที่กำลังมีข่าวด้วยกันกับคนเดิม เข้ามาสวมกอดจากทางด้านหลัง เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ดูสวีทหวาน ชวนเขินแบบสุดๆเลยทีเดียวค่ะ